เด็กชายฟิล์มเลิกเล่นเกมได้แล้ว
โอ้ยใจเย็นดิจานยังผ่านไม่ได้เลย
มามามา เลิกเล่นเลิกเล่น
โอ้จานโอ้
อ่ะ มีหนังสือมาให้ด้วย เลิกเล่นได้แล้ว
โอ้ย โอ้อะไรอาจารย์ โอ้อะไรอ่ะจะได้ไปแข่งแชมป์โลกอยู่แล้วอ่ะตาเกี้ย โดนยึดมือถืออ่ะ ไม่น่าเลย โอ้โหเนื้อหาอะไรเนี่ย อ่านก็ไม่ออก
มาเด็กชายฟิล์มวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องแรงและกฎการเคลื่อนที่กัน
วันนี้มีภาคปฏิบัติไหมครับอาจารย์
มีแน่นอน เดี๋ยวครูจะพาไปเตะบอล เด็กชายฟิล์มลองยิงให้ครูดูหน่อยสิ
โอเคครับอาจารย์
สวัสดีครับ เข้าสู่ช่วงสรุปนะครับ สำหรับผมผมจะสรุปในการเคลื่อนที่ของนิวตันกับการเตะบอลครับ ซึ่งเวลาที่เราเตะบอลออกไปจะต้องมีแรงไปกระทำกับลูกบอล ซึ่งตรงกับกฎของนิวตันข้อที่ 1 และข้อที่ 2 ครับ แล้วก็ ข้อต่อมา ถ้ายิ่งใช้แรงมากบอลก็ยิ่งไปเร็วและไกลครับ ข้อที่ 3 ถ้าไม่มีแรงต้าน เช่น ลมหรือพื้นหญ้า บอลก็จะเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆ แต่จะหยุดเพราะมีแรงเสียดทานมากระทำครับ
ก็จะมาพูดเรื่อง แรงที่เกี่ยวข้องตอนบอลเคลื่อนที่นะคะ แรงเสียดทานทำให้บอลช้าลง เช่น พื้นหญ้าหนืด พื้นเรียบไกลกว่า แรงลมสามารถพัดให้บอลโค้งหรือเบนทางได้ แรงโน้มถ่วงดึงบอลลง ทำให้เกิดวิถีโค้งตอนยิงลูกโค้ง แรงกระทำย้อนกลับ เมื่อเราเตะบอล เท้ารู้สึกแรงดันกลับทันทีค่ะ
ส่วนผมจะมาพูดเรื่องการเคลื่อนที่ของบอลและเทคนิคง่ายๆในที่เห็นในเกมครับ บอลเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงตอนออกจากเท้า แต่จะค่อยๆช้าลง เพราะแรงต้านนะครับ ถ้าเตะมุมเฉียงบอลจะหมุนทำให้เกิดลูกโค้งเป็นแมกนัสเอฟเฟกต์ครับ การหยุดบอลหรือบังคับบอลให้ใช้แรงพอดี และควบคุมทิศของแรง หรือการส่งบอลยิงประตู คือการคำนวณทิศบวกแรงให้เหมาะกับสถานการณ์ครับ
เสียวอย่างเดียวเลย ไม่ได้วิชั่น แดงแม่งกลัวกล้อง